ยังมีคนไข้อีกหลายคนเข้าไม่ถึงระบบบริการที่เราพยายามที่จะ support เขา ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยควรได้มีสิทธิ์เดียวกันเป็นสิทธิ์เดียวคือสิทธิ์การเป็นคนไทย บริการที่ไม่แตกต่างกันและดีด้วย องค์ประกอบหลายๆอย่างในชีวิตของคนไข้ หรือประชาชนในบ้านเราเนี่ย ผมคิดว่ายังจำเป็นต้องมีหมอเวชศาสตร์ครอบครัว ผมนายแพทย์อนุชิต หิรัญกิตติ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ตำแหน่งนายแพทย์ชำนาญการครับ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลวารินชำราบครับ ก็มาดูแลในหน่วยเครือข่ายปฐมภูมิที่รพสต.เมืองศรีไคครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผู้ป่วยเนี่ยเขา ต้องการอะไร แล้วเราก็ สามารถที่จะออกแบบวิธีการดูแลได้ตามสิ่งที่เขาต้องการ คือเอาคนไข้เป็นศูนย์กลางของการดูแล
แต่ว่ามันตรงคอเนี่ยมันจะน้อย แต่ถ้าตรงคอเนี่ยใช้ตรงนี้เป็นหลัก
ผมคิดว่ายังจำเป็นต้องมีหมอเวชศาสตร์ครอบครัว วิเคราะห์เรื่องของปัจจัยในการสนับสนุนสุขภาพ มากกว่าการที่จะรู้ว่าวินิจฉัยโรคอะไร แล้วให้ยารักษาเท่านั้น บางครั้งเนี่ยเราร่วมออกแบบวิธีการรักษากับคนไข้ การเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยเป็นเหมือนกับเพื่อนที่คอยสนับสนุนให้สุขภาพของประชาชนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมครับ ก่อนที่จะมาเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ผมก็มีโอกาสได้ออกทำงานมาตรวจคนไข้ข้างนอกนะครับ ที่รพสต.ผมก็เห็นโอกาสว่าหน่วยบริการที่เราไปทำงานเนี่ยสามารถเพิ่มศักยภาพเพื่อดูแลประชาชนได้มากขึ้น ทำยังไงหน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ยจะมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้น โดยใช้สิ่งที่เรามีอยู่คือความรู้หรือประสบการณ์เอามาเติมเต็ม เห็นว่าเนี่ยเรามีทีมอสมอยู่เป็น100 กว่าคนนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราลองใช้การเรียนการสอนนี่แหละเป็นฐาน พัฒนาอสมให้เป็นอสมเวชศาสตร์ครอบครัว ให้อสมแต่ละท่านที่ได้รับมอบหมายเนี่ยส่งข้อมูลผู้ป่วยที่คิดว่าจะต้องติดตามหรือมีปัญหาหรือที่ได้รับมอบหมายไปแล้วเนี่ยเข้ามาให้เราช่วยประเมิน มันจะลดปัญหาเรื่องของบุคลากรทางภาครัฐที่มีจำกัด ประชาชนได้มีโอกาสได้ดูแลแบบนี้จะทำให้รู้สึกใกล้บ้านใกล้ใจใกล้หมอใกล้ทีมได้ดูแลเต็มศักยภาพมีความภาคภูมิใจ เราก็เลยใช้ลักษณะเป็นทีมเวชศาสตร์ครอบครัวทั้งตำบล พอดีช่วงโครงการของสปสช.เนี่ยจะมีร้านยาเข้าร่วมก็เลยเอาแนวคิดคล้ายๆกันเนี่ยแต่เปลี่ยนจุดบริการเป็นจุดที่ร้านยาคนไข้สามารถที่จะไปรับยาที่ร้านยาแล้วปรึกษาสุขภาพกับหมอได้ด้วย telemedicine เนี่ยถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราเริ่ม ให้เวลากับคนไข้มากขึ้น ให้โอกาสในการเลือกเวลาได้ด้วยว่าจะอยากติดต่อกันช่วงไหน และก็ที่สำคัญครับเวลาไปอยู่ที่ร้านยาเองได้มีเภสัชกรที่มีความรู้ความสามารถเป็นมืออาชีพในการติดตาม เรื่องของการใช้ยาซึ่งมีปัญหามากในปัจจุบันว่าคนไข้ใช้ยาซ้ำซ้อนหรือมีผลข้างเคียงได้รับการประเมินที่ยังไม่เพียงพอตรงนี้ก็ได้แก้ปัญหา คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเขาเนี่ยสำคัญที่สุด เรามองว่าทำยังไงประชาชนจะได้รับการดูแลแบบที่ออกแบบร่วมกันได้ และเขามีความสุขที่สุดจากการได้รับการดูแลแบบนี้เพราะนั้นผมว่าพื้นฐานที่สำคัญเนี่ยมันมาจาก ครอบครัวครับผมเป็นหมอครอบครัว และสิ่งที่สนับสนุนผมให้มีวันนี้ได้ก็เพราะครอบครัวครับ